บริษัท SNP Post Tension จำกัด เป็นบริษัทที่ดำเนินการออกแบบ ประมาณราคา พร้อมผลิตและติดตั้งงานพื้น Post Tension รวมถึงให้คำปรึกษาทางวิชาการโดยวิศวกร และทีมงานที่มีความชำนาญและมีประสบการณ์ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ด้วยคุณภาพที่ตรงตามเวลา เราเป็นผู้เชี่ยวชาญงานก่อสร้างพื้น Post Tension ที่ผสานนวัตกรรม วิศวกรรม และมาตรฐานสากล ต่อไปนี้คือผลงานที่สะท้อนความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจของเรา งานก่อสร้างพื้น Post Tension ทั้งในประเทศและต่างประเทศ อุปกรณ์เสริมในงานพื้น Post Tension เช่น Spiral และ Shear Stud งานก่อสร้าง Infrastructure I-girder Cross Beam Precast Concrete Deck Slab Circular Water Tank นอกจากงานพื้น Post Tension และ Infrastructure แล้ว บริษัท SNP ยังดำเนินงานด้านการเสริมกำลังโครงสร้าง และปรับปรุงโครงสร้างในหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่น งาน External Post Tension งานตัดพื้น Post Tension งานเปลี่ยนลวด Bonded System และ Unbonded System งานเสริมกำลัง CFRP และงาน Stressing CFRP งาน Steel Plate Stressing
บริษัท SNP Post Tension คุณภาพที่ตรงตามเวลา สามารถเข้าชมวิดีโอแอนิเมชันและเกร็ดความรู้เกี่ยวกับงานพื้น Post Tension ได้ที่ YouTube และเว็บไซต์บริษัท SNP